พี่บีพี่บีปลูกอ้อยแล้วแหละปลูกต้นอ้อยแล้ว ปลูกอ้อยปลูก
แบบแบบก็ปลูกกล้วยละปลูกกล้วยรอ
พอโตปุ๊บยกสาขาคน
ไม่ มโนนี่คือแทบจะได้กันแล้วล่ะ
ไข่นิดเดียว
เออ ขาดแค่ความร่วมมือของน้องๆ
แพ้ภู
นั่นพ่อของลูกมาพ่อของลูกมา
จะบอกว่าในวงการมีสองคนที่ที่เรียกว่าโอเคคือธันวากับพี่นิว
พี่วงเหรอ และฉันก็เห็นว่าสองคนนี้เธอก็ติ่งทั้งคู่เลย
รักทั้งคู่
นั่น
พอเจอพี่นิวเสียงอ่อนว่ะ
เจอพี่แล้วแล้วพี่วงร่วมมือด้วยไหม
แต่เจอ ไม่เจอเจอนิวนี่คือเสียงอ่อนตัวอ่อนแต่เจอธันวา
พี่วงบอกว่าอยากเห็น
เจอธันวาแล้วใจอ่อน
อยากเห็นชอนกับอยากปะแป้งชอนที่สุดอยากเห็นหน้าแต่ด้วยน้ำ
ใจอ่อน
เห็นแล้วนี่
กับอยากปะแป้งชอน
ปากแป้ง
เยอะไม่เอาอ่ะ
เครียดเหมือนของตัวเองเลย ยิ้มทำไมอะพี่โอ
ก็เลยบอกว่าคือจริงๆมันต้องแบบไอ้นี่ก่อน ต้องเอาใครไปด้วยเอาเดอะแก๊งเอาใครไปบ้างแล้วก็จะไปรุมปะแป้งใครกัน ตอนแรกก็มีพี่เอ็มมีพี่ซีพี่วงทุกคนเลยแล้วพอเขาแบบพอพี่วงพวกนี้ก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้
อืม
ในกลุ่มในในกลุ่มเนี่ยไม่เอาพี่วงไปละไม่ให้พี่วงไปแล้วก็ให้ทุกคนไปรุมปะแป้งพี่วง